โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับน้องชมพู่กุ๊กกิ๊กคนนี้คนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องผู้จะพาทุกคนไปไหว้พระขอพรที่วัดชัยมงคลกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ let's go นี่ก็ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว นี่คือวัดหลวงปู่ทวดนะคะ หรือว่าที่เรียกกันเป็นชื่อเต็มๆคือวัดชัยมงคลนะคะ ผู้ได้นำรถไปจอดด้านข้างนะคะ ไปกันเลยดูรอบๆนะคะ เดี๋ยวผู้พาไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะ นี่ซื้อเสร็จแล้วนะจ๊ะ แล้วขึ้นไปไหว้ข้างบนกันเลยค่ะ ไปกันเลย let's go คนก็จะเยอะอยู่พอสมควรนะคะ แดดร้อนนิดนึงนะคะ หลวงปู่เพิ่งจะสร้างเสร็จเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ โอเคค่ะ ผู้ใกล้ก็จะถึงข้างบนแล้วนะคะ นี่คือด้านบนนะคะ ผู้ปิดทองเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่ให้อาหารปลาหรือที่เรียกว่าวังชาละวันกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะขออภัยนะคะ ไม่ใช่วังชาละวันนะคะ วังมัจฉาค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ บรรยากาศก็ร้อนหน่อยๆนะคะ แต่ไม่ได้ร้อนมากนะคะ แต่บรรยากาศร่มรื่นมากนะผู้ไปกับครอบครัวผู้นะคะ มีพี่ป้าน้าอานะคะเงียบสงบร่มรื่นมากนะคะ เหมาะกับการมาไหว้พระขอพรนะคะ บรรยากาศถ่ายรูปก็เยอะแยะนะคะ จุดถ่ายรูปแต่ละที่ก็มีนะคะ มีอยู่พอสมควรแต่ผู้ถ่ายไม่หมดเนาะ นี่เป็นรูปบางส่วนที่ผู้ได้ไปถ่ายมานะคะ เดินไปลงไปให้อาหารปลากันดีกว่าค่ะ เราจะลอดภูเขาตรงที่รูปที่ผู้ถ่ายเมื่อกี้ก็ได้นะคะ หรือจะเดินลงบันไดตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่จะเป็นขั้นบันไดเหมือนกันเนาะบันไดก็จะชันนิดนึงนะคะ เราจะต้องข้ามทางกันก่อนเนาะ เพราะว่าที่ให้อาหารปลาอยู่ฝั่งโน้น แล้วมันเป็นช่องท รถผ่านนะคะ เวลาเดินลงมาก็ดูรถกันด้วยนะจ๊ะ ถึงแล้วค่ะที่ให้อาหารปลา เดี๋ยวผู้ขอตัวไปซื้ออาหารปลาเพื่อไปเลี้ยงน้องปลาก่อนนะคะ อาหารปลาที่นี่ก็ขาย ราคาพอควรเนาะพอตัวของเขาแหละ นะจ๊ะ แต่ปลาที่นี่เยอะมากทุกคน มีปลาปล่อยด้วยนะคะทุกคนนี่ค่ะคือร้านอาหาร ปลานะคะ เดี๋ยวผู้ขอแวะตัวซื้อสักครู่นะคะ แล้วไปให้อาหารน้องกัน โอเคค่ะ ผู้ซื้ออาหารปลาเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ น้องๆมาแล้ว นี่นะคะ น้องๆมาแบบ เยอะมาก มีทั้งปลาตะเพียนไอหวาย นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นปลาตะเพียนหางแดงนะคะผู้จะให้น้องเลยเปาะก้อนหนึ่งให้น้องไปแย่งกันเองนะคะ ดูความชุลมุนนะคะ ที่เป็นอาหารน้องก็จะแย่งกันแบบ อร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวผู้ให้อาหารเม็ดมั่งนะคะ ไปแล้ว เยอะมากๆเลยนะคะน้องๆ โอเคค่ะผู้ขอจบการพาทัวร์วัดชัยมงคลเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก่อนจะไปผู้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดในการทำคลิปต่อๆไปของผู้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย